แกะแกะแกะ บี้เขาเรียกบี้บี้ออกบี้ออกอีกเนี่ยมันหนา
แม่คะวันนี้ทำอะไรคะ
ถามเบิ้ง นึ่งข้าวเหนียว
ค่ะ
ต้องก่อไฟก่อนแล้วก็เอาน้ำใส่หม้อ
ค่ะ
แล้วก็เอาหัวใส่น้ำแล้วก็เอาข้าวเหนียวใส่บี้ให้มันออกจากกัน <laughs>
แล้วก็เอาฝาปิดใส่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว แมนแล้ว <laughs> ข้าวออก ไม่ให้มันติดกันข้าวเหนียวน่ะ
ข้าวเหนียวบี้ออก
เออ ขยี้ออกขยี้ออก
บี้ออก
เอาหัวให้มันเปียกน้ำแล้วบี้บี้ออกใส่ข้าวเหนียว แล้วก็ยกไปใส่หม้อระวังโดนไฟนะ เอาฝาไปปิด ถือดีนะรถฝาไปปิดไว้ปิดไว้ในหัวลูก
แล้วก็
ไม่ใกล้ลูกเดี๋ยว ไฟ
แม่คะนี่เข้ากี่นาทีคะ
20 นาทีค่ะ นี่เสร็จแล้วน้องเมษาก็เอามา น้ำใส่แล้วก็ใส่ ให้ผ้าอายมันหมดผ้าอายร้อนมันหมดนิดนึงจะได้ไม่นี่เราก็ใส่กล่อง
ว้าว พอที
ว้าวนี่ได้5 นาทีแล้วกำลังขึ้นแล้วกำลังได้ เห็นไหม ส่งอย่างนี้แล้วก็ใส่อย่างนี้ วู้อย่าใส่เยอะสิลูก พอมือลูบอย่างนี้ ก็ลูบ นี่ไม่ค่ายน้ำอ่ะ พอ
เอาเลยครับ
อ่ะ หอดจิบใส่เขาอ่ะน้องเมย์ทำอย่างนี้
ฮะ
นี่หามือจุ่มน้ำจังน้อยจุ่มนิดเดียวอย่าจุ่มหลาย เอาค้นค้นสิ ค้นเอามือจับสิอย่ามันโป่งไปหมองอื่นลูก เฮ็ดจังซี่แหมเห็นไหมเห็นไหม มือจับนี่ เดี๋ยวสิเหี่ย ทำให้ตายเด้อทำให้เบิ่ง นี่ใส่น้ำไป เอา เฮ็ดจั่งซี้
ร้อนจัง
ตัวมันร้อนก็ไม่ต้องเอามือไปจับนะ จับจั่งซี้จับจั่งซี้ล่ะจับจั่งซี้ ปีนไปปีนมาจั่งซี้ มันลงมันก็ลง เอากอใส่กับกล่องบาดนี้ กอใส่กล่อง กอใส่กล่อง กอเป็นไปบ่ เห็นไหม เป็นบ่ กอมา แล้วเอา
ร้อนเลย
เสร็จแล้วปิดกล่องข้าว เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ